อืม เนี่ยเราล้างชามอย่างเงี้ย เราก็ระลึกถึง พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถได้นะคะ สำหรับใครที่ เริ่มปฏิบัติธรรมอะค่ะ ก็ฝึกระลึกไปอะค่ะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถอะค่ะระลึกในใจก็ได้ ถ้าใหม่ๆเราจะพูด ให้ตัวเราได้ยินก็ได้ ดิฉันว่ามีประโยชน์นะคะเวลาที่เรามีเรื่องไม่สบายใจหรืออะไรเงี้ย แทนที่เราจะมัวแต่ไปเสียใจ เราก็ระลึกพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถอย่างเงี้ยค่ะ อืม สวัสดีค่ะน่ากินไหมคะพี่ ทำไว้ให้น้อง น้องชาย เติบ คุณชายเติบชายเติบยางตลาดนะคะ บักหลา บักหลาก่อนค่ำ หมูมันต้มมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันก็จะนิ่ม นี่นะคะ ทำอะไรไปก็พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ อ่ะ เนี่ยค่ะ อย่าคือเราอย่าอ้างคือไม่ต้องรอให้ว่างแล้วเราถึงจะปฏิบัติธรรมนะคะ เราสามารถ มีธรรมะมี พระรัตนตรัยในจิตใจได้เลยนะคะ รดน้ำต้นไม้ก็ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ เขาเรียกกวักมรกตใช่ไหมคะต้นนี้กวักมรกต ปลูกก็แบบโหต้นแบบเต็มมากไม่ได้แยกเขานะคะ อ๋อ วันนี้ฝนไม่ตกนะ อากาศก็ ธรรมดา อู้หลายปีแล้วนะไอ้เดฟเนี่ย ค่ะ นะคะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้เหลือไว้ให้ตึก เดี๋ยวลูกซ่าจะกินข้าว ลูกซ่าต้องเปลี่ยน